ขอแนะนำเมนูวันนี้ตีนไก่ใส่สมุนไพรครับผมลองทำกันดูครับสำหรับตีนไก่ใส่สมุนไพรนะครับเราลองมาดูองค์ประกอบต่างๆกันแล้วกัน ก็ เริ่มจากตีนไก่นะครับจะใส่ตีนไก่อย่างเดียวก็กลัวมันไม่อร่อยก็เลยหา น่องไก่กับสะโพกไก่มาผสมด้วยนะครับ ในส่วนของสมุนไพรนะครับก็จะมีตะไคร้และก็ข่านะครับแล้วก็ยังมีกระเทียมนะครับหอมแดงซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็ขิงครับขิงก็ซอยมาเรียบร้อยแล้วอีกอันหนึ่งก็คือใบมะกรูดซอยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนของสมุนไพรที่เราจะใส่เข้าไปใน ตีนไก่นะครับแล้วก็สะโพกไก่ด้วยไม่ใช่ตีนอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของการปรุงรสนะครับเราก็จะใส่อีกหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะครับ น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส พริกแดงชี้ฟ้า น้ำมะขามเปียก แล้วก็ พริกไทยดำครับเมื่อเราได้ทุกอย่างครบแล้วเตรียมตั้งหม้อต้มน้ำเมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราสามารถใส่ตะไคร้แล้วก็เกลือลงไปได้เลยครับหลังจากนั้นตามด้วยตีนไก่แล้วก็น่องไก่ครับผม เราจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับในการต้มตีนไก่เพราะฉะนั้นตอนนี้ปล่อยให้ไก่ต้มไปเรื่อยๆครับเพราะว่ายิ่งต้มนานตัวตีนไก่ก็จะเปื่อยนะครับ หลังจากที่เราต้มไก่มาได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาไก่ออกมาจากหม้อครับผมแล้วพักไก่ไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราต้มไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จัดการแยกตะไคร้ไว้ก่อนเลยครับเราจะใช้เฉพาะตีนไก่แล้วก็น่องไก่เท่านั้นเองนะครับจัดการตั้งกระทะกันเลยครับ เมื่อน้ำมันในกระทะเริ่มร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เริ่มด้วยเจียวกระเทียมแล้วก็หอมแดงเลยครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยดำครับเราจะเจียวกระเทียมและหอมแดงให้มีกลิ่นหอมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มตามด้วยซอสต่างๆครับเริ่มกันที่น้ำมันหอยครับ หลังจากนั้นตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำครับผมอย่างละสองช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นน้ำมะขามเปียกอีกสี่ช้อนโต๊ะครับ ปิดท้ายด้วยน้ำตาลปี๊บครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆก็พอเพื่อที่ว่าซอสของเราจะได้ไม่ข้นเกินไปนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วตามด้วยตะไคร้แล้วก็ข่าซอยครับ เมื่อซอสต่างๆเข้ากันดีแล้วนะครับก็ใส่ไก่ของเราได้เลยครับ เราจัดการคลุกเคล้าตัวตีนไก่กับซอสสมุนไพรให้เข้ากันนะครับแล้วหลังจากนั้นเติมน้ำไปสักประมาณหนึ่งเพื่อให้ตีนไก่ได้ต้มและก็ตุ๋นในซอสสมุนไพรนะครับเราจะตุ๋นไก่ไว้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เปิดไฟแรงได้เลยเพื่อให้ไก่ค่อยๆตุ๋นไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้น้ำซอสลดลงไปเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาปรุงกันต่อครับ เริ่มด้วยผงปรุงรสครับ หลังจากคลุกเคล้าผงปรุงรสไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยขิงซอยเลยครับ หลังจากนั้นก็ใบมะกรูดซอยครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วยพริกแดงชี้ฟ้าครับ หลังจากใส่ทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วคลุกเคล้าไว้อีกสักครู่หนึ่งแล้วก็เอาใส่จานได้เลยครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ตีนไก่สมุนไพรครับ เรามาแต่งหน้าอีกสักนิดนึงนะครับ หลังจากนี้เรียบร้อยแล้วโรย ผงขิงซอยไปข้างบนสักหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกแดงสักหนึ่งลูกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ หวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ชอบหรือไม่ชอบยังไง เขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เป็นกำลังใจให้คนทำนะครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับ ขอให้มีความสุขและสุขภาพดีกันทุกคน ลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ